พระถือดาบวันน่าทึ่งแล้วนะคะ แต่คุณเชื่อไหมว่าในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น มีพระที่สามารถฟันลูกธนูได้กลางอากาศ
เฮ้ย นี่มันโชว์ในอนิเมะหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ เรื่องจริง บันทึกไว้ในตำนานสงครามระดับชาติด้วย วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกศึกสะพานอุจิ สมรภูมิเดือดที่มีพระนักรบโซเฮร่วมรบอย่างเป็นทางครั้งแรก และตำนานที่ยังเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ก่อนจะไปฟันธนูกัน ขอเล่าย้อนไปนิดครับว่าศึกสะพานอุจิเนี่ยเกิดขึ้นในปีคศ 1180 เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเกมเป หรือ Genpei War สงครามกลางเมืองระหว่างสองตระกูลใหญ่ ไทระและมินาโมโตะ
สงครามนี้ใหญ่ระดับมีผลเปลี่ยนประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะจบศึกนี้ญี่ปุ่นเปลี่ยนจากระบอบจักรพรรดิมาเป็นรัฐบาลซามูไรอย่างจริงจัง และพระนักรบก็มีบทบาทสำคัญในศึกแรกของสงครามนี้ด้วย
ศึกนี้เกิดขึ้นที่แม่น้ำอุจิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฝ่ายเจ้าชายโมโตฮิโตะที่หนีออกจากเมืองหลวงมาขอหลบภัยที่วัดมิอิอิรา แต่ไทระรู้ข่าวเลยส่งทัพมาปราบ
แล้วมิอิเดระทำยังไง
มิอิเดระลังเลครับ แต่พระจากวัดโคฟุคุจิ ตัดสินใจร่วมรบกับเจ้าชายทันที เลยเกิดการรวมทัพกัน ฝ่ายเจ้าชายมีซามูไรนำโดยมินาโมโตะโนะโยริโทโมะและมีกำลังพระโซเฮจากวัดเข้าร่วมด้วย
แล้วพวกเขาไปตั้งรับที่สะพานอุจิใช่ไหมคะ
เป๊ะครับ สะพานอุจิเป็นทางข้ามเดี่ยวไปยังเมืองนารา ถ้าศัตรูข้ามได้แพ้ ดังนั้นพระและซามูไรร่วมมือกันรื้อไม้กระดานบนสะพานเพื่อสกัดศัตรู
แล้วตำนานพระฟันลูกธนูล่ะคะ เกิดขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เลยครับ หนึ่งในพระนักรบโซเฮที่โดดเด่นในศึกนี้คือชุดซุยโจเมียว แกเป็นพระนักรบจากวัดโคฟุคุจิฝีมือสุดโหด มีบันทึกว่า ถือดาบในมือหนึ่ง ง้าวในอีกมือหนึ่ง มีลูกธนูปักในไหล่แต่ยังสามารถฟันธนูของศัตรูได้กลางอากาศ
ว้าว พระอะไรจะเท่ขนาดนั้นคะเนี่ย
ตำนานนี้มีภาพวาดแบบมาคิโมโนะด้วยนะครับ เป็นภาพเขียนแบบม้วนยาว วาดฉากตอนเขากระโดดข้ามซากสะพาน โจมตีกลางกองทัพศัตรู คือไม่ได้แก่งแค่ถืออาวุธ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาที่กล้าเผชิญหน้าแม้แต่กับสงคราม
ฟังดูแล้วพระโซเฮไม่ใช่แค่การ์ดรักษาวัด แต่คือนักรบเต็มตัวเลยนะคะ
ใช่เลยครับศึกสะพานอุจิถือเป็นครั้งแรกที่พระโซเฮปรากฏตัวในฐานะนักรบระดับชาติ ไม่ใช่แค่ตีกับวัดอื่น และการปรากฏตัวนี้ก็สร้างภาพจำใหม่ให้คนทั้งประเทศ
ภาพของพระที่ไม่ได้ถือแค่คัมภีร์ แต่ถือง้าว ดาบ และกล้าฟันธนูกลางสนามรบ
ใช่ครับ แม้จะมีข้อถกเถียงเรื่องอหิงสา แต่ในยุคนั้นการปกป้องฝ่ายธรรมก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ พระโซเฮจึงเป็นบุคคลที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความเชื่อกับความรุนแรงอย่างแท้จริง
ถ้าไม่ได้ฟัง Zero to Know นี่ไม่มีทางรู้เลยนะคะ ว่าญี่ปุ่นเคยมีพระที่รบเก่งระดับนี้
และนี่ยังแค่ศึกแรกเท่านั้นครับ ในตอนหน้าเราจะพาคุณไปสู่บทสรุปของพระนักรบ ตอนที่อำนาจศาสนาเริ่มถูกท้าทายโดยขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่อย่างโอดะโนบุนางะ
อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป